ดราม่าร้อนแรง นิกกี้และก้อย งานเข้าสาวนุ่น ถูกโยงทำทั้งคู่ทะเลาะกันกำลังเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล เมื่อมีข่าวลือออกมาว่าก้อยอรัชพร กับแฟนหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเป็นอีกคู่รักเลิกเงียบของวงการบันเทิง ซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าหนุ่มนิกกี้ก็กำลังตามง้อก้อยอยู่ และแฟนๆก็หวังให้ทั้งคู่นั้นคืนดีกันในเร็ววันโดยล่าสุดในทวิตเตอร์ค่ะได้ติดแฮชแท็กก้อยนิกกี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์มีชาวเน็ตแชร์ประเด็นร้อนที่นิกกี้ชอบทำคอนเทนต์คู่กับรุ่นน้องร่วมวงการอย่างนุ่นสุทธิภาอยู่บ่อยๆ โดยคลิปที่เป็นประเด็นคือคลิปที่นิกกี้นั้นใส่เสื้อก้อยมาออกรายการ และนุ่นเห็นก็เลยอยากขอลองใส่บ้าง ซึ่งหนุ่มนิกกี้เองก็ไม่ยอมให้ใส่ แต่นุ่นบอกว่าถ้าไม่ให้ใส่ตัวเองจะไม่ถ่ายรายการวันนี้ท่ามกลางคอมเมนต์วิจารณ์มากมาย อย่างไรก็ตามรอฟังทั้ง3คนออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่านี้จะดีที่สุดค่ะ
หยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับ หยิบมือถือขึ้นไปถ่ายได้เลยนะครับ ถ่ายกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ผมรัก รองจากแม่ผมละ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับ แล้วก็ผมก็ พูดคำว่าอะไรไม่ได้ นอกจากคำว่ารักมากนะครับ แล้วก็คิดถึงสุดหัวใจเลยครับ ก็ฝากถ่ายไว้นะครับ อยากให้กลับมานะครับ ไม่ได้เจอหลายวันแล้วนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ คุณพูดถึงคุณตุ๊กกี้หรืออะไร ผมพูดถึงแฟนผมครับ ฝากแท็ก TikTok ไปหาเขาด้วยนะครับ บอกว่าผมคิดถึงนะครับ ครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ